ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้เชิงเขา มีหญิงสาวนามว่าขวัญข้าว ผู้เป็นที่รู้จักในหมู่บ้านว่าอ่อนโยน กตัญญู และไม่เคยปริปากบ่นต่อโชคชะตา เธออาศัยอยู่กับมารดาผู้เจ็บป่วยเรื้อรัง ในเรือนหลังน้อยซึ่งปลูกอยู่กลางทุ่ง แม้ไม่มีทรัพย์ ไม่มีชื่อเสียง แต่ทุกผู้คนที่พบเห็นกลับสัมผัสได้ถึงความสงบงามในแววตาของเธอ ทุกย่ำเย็น เมื่อแสงตะวันสุดท้ายไต่ยอดไม้ ขวัญข้าวจะนั่งพนมมือใต้ต้นโพใหญ่หน้าเรือน สายลมพัดเอื่อยผ่านเส้นผมดำขลับ เธอหลับตาแล้วอธิษฐานเบาๆด้วยเสียงแทบไม่ได้ยิน ขอให้แม่ของข้าหายป่วยด้วยเถิด เสียงนั้นอาจเบาเกินกว่าผู้ใดได้ยิน แต่ไม่เคยขาดหายจากสายลมในทุกค่ำคืน บางคนในหมู่บ้านหัวเราะเยาะ อธิษฐานไปก็เท่านั้น เทพไทไหนจะมาฟัง แต่ขวัญข้าวไม่เคยโต้ตอบ ไม่เคยบ่น ไม่เคยโกรธ เธอยังคงตื่นแต่เช้า หุงหาอาหาร ทำบุญ นำของไปถวายวัดแม้เพียงเล็กน้อย เพราะเธอเชื่อในผลแห่งความดีมากกว่าเสียงของคำพูด วันหนึ่งพระโอรสจากวังหลวงเสด็จมาเยี่ยมวัดประจำหมู่บ้าน เพื่อออกผนวชชั่วคราวตามพระราชประเพณี เมื่อเสด็จผ่านหน้าบ้านขวัญข้าว พระเนตรของพระองค์กลับสะดุดกับหญิงสาว ผู้กำลังกราบขอพรเงียบๆใต้ต้นโพ แม้ไม่มีอาภรณ์หรูหรา แต่พระองค์กลับรู้สึกว่าแววตาคู่นั้นมีแสงบางอย่างที่แปลกออกไป เสียงพระโอรสถามพระภิกษุเบาๆ หญิงนางนี้เป็นใครกันหรือ พระภิกษุเพียงยิ้มแล้วกล่าว นางคือขวัญข้าว ผู้ไม่เคยละคำอธิษฐาน และศรัทธาในความดีแม้วันใดจะมืดมิด พระโอรสไม่ทรงเอ่ยสิ่งใดต่อ แต่ในใจนั้นได้จารึกชื่อของหญิงสาวผู้นั้นไว้อย่างลึกซึ้ง หลายวันต่อมา มีคณะหมอหลวงเดินทางมาถึงหมู่บ้าน พร้อมสมุนไพรหายาก ยาอันปรุงจากวังหลวง และจดหมายเขียนด้วยอักษรทองจากใครบางคน แม่ของขวัญข้าวได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ไม่นานก็สามารถลุกขึ้นนั่งเดินเหินและพูดจาได้อีกครั้ง ขวัญข้าวน้ำตาไหลเงยหน้าขึ้นฟ้า หรือว่าสายลมได้ส่งคำอธิษฐานของข้าไปถึงแล้วจริงๆ เมื่อชาวบ้านรู้ว่าเป็นพระโอรสที่ส่งหมอมา พวกเขาถึงกับเงียบงัน หลายคนเริ่มหันมาทำบุญหยุดนินทา และมองขวัญข้าวด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป พระโอรสมิได้ปรากฏตัวอีก แต่ทุกเช้ามีช่อดอกไม้บูชาพระวางอยู่หน้าวัด พร้อมบันทึกบทกวีหนึ่ง ผู้ใดมีศรัทธาในสิ่งที่มิอาจเห็น ผู้ใดทำดีโดยไม่อวด ผู้นั้นมีแสงแห่งใจที่แม้ฟ้าเองยังอ่อนน้อม เสียงพระสงฆ์กล่าวเบาๆ ศรัทธาที่ตั้งมั่นแม้มิได้เอ่ยเสียงดัง แต่หากมันมาจากใจแท้จริง ฟ้าย่อมรับรู้ ดินย่อมเห็น และสายลมยังหยุดฟัง ข้อคิดจากนิทาน หากใจมั่นคงในความดี แม้ไม่มีใครเห็นก็เพียงพอแล้ว เพราะในบางครั้ง แม้สายลมก็ยังหยุดฟัง